สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้รายการ Playvestor จะพาคุณเข้าไปในการบริหารประเทศและการลองเป็นนายกรัฐมนตรีนะจ๊ะ กับเกม เอ็ม เอ ทู President Simulator จ้ะ มาดูกันสิว่าการบริหารประเทศชาติสไตล์ผมมันจะเร่าร้อนหรือมันจะดากดอยแค่ไหนตามไปชมกันเลยนะจ๊ะ ไปเลย let's go ผมบอกเลยครับ สโลแกนรอบนี้คือทำเมืองผมให้เป็นรัฐอนาธิปไตย เฮ้ย ไม่ดีเปล่าวะ ผมนี่กะใช้ทฤษฎี Black Economic เต็มที่เลยนะเพื่อน อาจารย์มาเห็นอย่าด่าผมนะครับ โอเค ไปกันดีกว่า สวัสดีท่านประธานาธิบดี เลือกประเทศที่คุณต้องการเป็นผู้นำเลยจ้ะ เลือกเราจะเลือกแบบไอ้เหี้ยพ่อค้ายาเสพติดอ่ะเพื่อน เราต้องไปแถวไหนวะบราซิลอะไรปะอาร์เจนตินา เปรู โบลิเวีย อุรุกวัยป่ะ ไอ้เหี้ยประเทศแม่งจิ๋วชิบหายเลย โคลัมเบียป่ะ เวเนซุเอลา เอกวาดอร์ กายอาน่า ซูรินาเม ประเทศหาอะไรไม่มีชื่อด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ เออช่างมันเถอะ ปานามาเว้ย ปานามา ฮอนดูรัส นิการากัว คอสตาริกา คิวบา คิวบาเว้ยเฮียเมืองเถื่อนแห่งคิวบา เอาผมเลือกแล้วครับ มหาสมุทรแอตแลนติกเพื่อน อ่ะเดี๋ยวแคปทำหน้าปกก่อน ไอ้เย็ดแม่แล้วอยู่ติดอเมริกาด้วย มึงดูความใหญ่ดิเหี้ยคิวบา คิวบาแม่งหัวไม้ขีดอ่ะ แล้วอเมริกาแม่งคือโคตรพ่อโคตรแม่ช้างอ่ะ วันหนึ่งผมจะต้องล้มอเมริกาขึ้นเป็นแก๊งสตาร์ในย่านนี้ครับเพื่อน อ่ะเริ่มดีกว่า ยินดีต้อนรับท่านประธานาธิบดี วันนี้เป็นวันแรกของท่านในการนะผู้นำแห่งรัฐ คิวบานะครับ คิวบา ผมจะปลดปล่อยคุณ ให้เหมือนกับที่เชเคยปลดปล่อยพวกคุณ เอ้ย เชยังไม่ตายฮู้ฮู้ฮู้เชยังไม่ตายฮู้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 